เมลิชา
เบื้องหลังความสวย ของเจ้าของยูทูบ
อันยอง ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่
นิทรรศการรัตนโกสินทร์ค่ะ
เรามาทำอะไรกันคะ
มาชมนิทรรศการค่ะ
ส่วนตอนบ่ายเนี่ยเราจะไปไหนก็ต้องดูกันอีกที
รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์
น่ารักจนเกินต้าน
จริงค่ะเซอร์ไพรส์ลูกเขยอ่ะ
โอ้ ไปเรื่อย
เรากำลังไปไหน
เรากำลังจะไป สถานที่ที่เราจะซื้อของได้แบบสะบัดเลย ในขณะที่ทุกคนเลือกไปเดินห้างนะคะพวกเราเลือกเดินสำเพ็งค่ะ This is the ดินแดนที่เรา
ไฟฝัน
ใฝ่ฝันนะคะ ไปดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง คาดว่าจะหมดตัวกี่บาทคะวันนี้
ไม่มีตังค์กลับบ้านอะค่ะ การ์ตูน เรื่องโปรดเลย
การ์ตูนเรื่องโปรดคือหมีภู
ใช่ ไอหมีบ้ามาก็เลยเป็น
บ้าน้ำผึ้ง
หมีบ้า มีป่ะคะคนซื้อให้อ่ะ
เลมันแม่ ต้องโทรบอกแม่ก่อน โอ้โหมิกกี้เมาส์ เรากำลังจะไปวัดภูเขาทองนะคะ
อ๋อ พระพุทธเจ้ายัง ถือศีล อดทนได้ เราทำไมแค่ขึ้นภูเขาแค่นี้จะทำไม่ได้
ใช่ แต่ว่าเราถึงแล้วนะเว้ยทุกคน ทางขึ้นสวรรค์เนาะ ทางก็คืออยากให้ทุกคนดูว่ามันชันมากนะคะ เราจะพยายาม และแล้วภารกิจเราก็สำเร็จนะคะทุกคน
เราก็ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของวัดนี้ได้แล้ว
ใช่ แล้วเราก็พอจะรู้เหตุผลแล้วว่าเราขึ้นไปทำไมกัน
ทำไมมันมีอะไรมาโดนใจเรานะติ๊กตอกติ๊กตอก
ใช่เราจะเป็นความลับเป็น secret
ของเราสองคน
โอเค
แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
ใช่
เป็นเรื่องที่แบบมีกำลังใจต่อไป
วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ละกันเหนื่อยมากวันนี้ร้อนด้วย
โอเค
ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้า เราจะไปไหนกันแค่นั้นแหละ บ๊ายบาย
สะบัดเลย น้ำมันสะบัดเลย
บัดเลย ธนพลผู้รับจบในทุกๆงาน
I want to go home. I don't want to. <laughs> I want to go home!
โอเค รักรักรัก is my bag.
If you wanna sit down, stupid like that.